วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ มีเพียงสิ่งไร้รูปเท่านั้น ที่ก้าวข้ามความยิ่งใหญ่ที่มีรูปได้ ในบทนี้มีข้อความเตือนสติสามประการ ประการแรกคือ ทั่วล่ากล่าวว่าเต่ายิ่งใหญ่ไม่มีใครเหมือน เป็นเพราะเต่ายิ่งใหญ่มากจนไม่มีอะไรเทียบ หากเต่าเหมือนสิ่งใดก็เป็นสิ่งเล็กกระจิตริดมานานแล้ว แก่นของข้อความเตือนสติประการนี้ คือมีเพียงสิ่งไร้รูปเท่านั้นที่ก้าวข้ามความยิ่งใหญ่ที่มีรูปได้ ดังนั้นหากยึดติดอยู่กับการแสวงหาการได้รับในโลกที่มีรูป เมื่อเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่ไร้รูป สิ่งเหล่านั้นเล็กจนไม่อาจเปรียบเทียบกับเต่าได้ หากยึดติดกับการใช้มาตรฐานที่มีรูป มาวัดเต๋าที่ไร้รูป ผลสรุปอยู่ที่ข้อเท็จจริงเบื้องหน้า ซึ่งแตกต่างกันราวกับฟ้าดิน ท่านเหล่าจื่อมิได้ต้องการให้เราแสวงหาความไม่มี แต่ให้เรามองเห็นความไม่มีในความมี จากนั้นตระหนักว่ามีกับไม่มีคือร่างเดียวกัน ต้องกุมไว้พร้อมกันทั้งสองมือ นี่คือท่าทีในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงที่เป็นรูปธรรมที่สุด ทั้งมีและไม่มี หนึ่งคือต้นกำเนิด ส่วนอีกหนึ่งคือปลายทางของเต๋าแม้ทั้งสองจะแบ่งออกเป็นจุดแรกเริ่มและสิ้นสุด แต่ก็ล้วนเป็นเต๋า ท่านเหลาจื่อได้บอกตามตรงไว้ในคัมภีร์บทที่หนึ่งแล้วว่า มาจากแหล่งเดียวกันแต่มีนามต่างกัน ดังนั้นในการศึกษาและทำความเข้าใจเต๋า ต้องไม่ยึดติดกับด้านใดด้านหนึ่งของมีและไม่มีทันทีที่ยึดติด ย่อมมิใช่การดำเนินการที่เป็นรูปธรรมแล้ว ท่านเหลาจื่อทำสิ่งต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม คำว่าเป็นรูปธรรมในที่นี้หมายถึงเป็นความจริงและยั่งยืน สิ่งที่ดำรงอยู่เป็นข้อเท็จจริงและยั่งยืน ไม่อาจเป็นวัตถุที่มีรูปได้ แต่กลับมีเนื้อหาที่มีรูปแฝงเร้นอยู่ เรื่องราวต่างๆในโลก ขอเพียงมีรูป ย่อมมีการเกิดดับ ไม่มีวันคงอยู่อย่างยั่งยืน หากไปแสวงหาสิ่งที่แปรเปลี่ยนเหล่านี้ เราย่อมต้องเปลี่ยนลู่วิ่งแข่งอยู่ตลอดเวลา ทั้งต้องสรรหาวิธีการอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นคนในปัจจุบันจึงนับวันยิ่งเหนื่อยล้า แต่ละคนล้วนถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนแปลง แต่พลังกลับยกระดับไม่ขึ้นสักที เพราะเมื่อกำหนดเป้าหมายเบี่ยงเบนไป ดวงจิตจึงไม่มีที่อยู่ให้พักพิง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงคือการตามหาเต๋าในดวงจิตกลับคืนมา แหล่งกำเนิดพลังทั้งหมดในชีวิตเรา คือเต๋าในดวงจิต เต๋าให้กำเนิดและแปรเปลี่ยนสรรพสิ่ง เมื่อกระตุ้นเต๋าในดวงจิตให้มีชีวิตชีวา ไม่ว่าใช้ในที่ใด ล้วนก่อเกิดประสิทธิผลอันอัศจรรย์ เต๋าครอบคลุมทั่วทั้งฟ้าดิน เมื่อตามหาเต๋าในดวงจิตกลับมา ไม่ว่าเผชิญหน้ากับปัญหาใด ล้วนเข้าใจความจริงได้โดยตรง เต๋าที่มีความอัศจรรย์เช่นนี้ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และอยู่ในส่วนลึกของจิตใจเราตลอดเวลา เมื่อตั้งเป้าหมายในการตามหาเต๋าในดวงจิตกลับคืนมาได้แม่นยำแล้ว การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งของเราจึงมีความหมาย ณ วินาทีที่ตามหาเต๋ากลับคืนมาได้ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอีกต่อไปแล้ว เพราะเปลี่ยนแปลงจนไม่มีอะไรให้สามารถเปลี่ยนแปลงแล้ว และได้บรรลุถึงต้นทานแล้ว ตัวเราล้วนมีเต๋า สิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงมีเพียงอุปสรรค อันได้แก่การยอมรับและเข้าใจเต๋าที่ผิดพลาด หากมีการยอมรับและเข้าใจนี้เป็นเวลานาน จะกลายเป็นนิสัย ทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจเลือก นิสัยนี้จะผลักดันให้เราเดินผิดทาง หากชำระล้างไม่ทันเวลา สุดท้ายจะกลายเป็นความเคยชินจนเป็นธรรมชาติ เข้าใจผิดว่า ในเมื่อทุกคนเป็นเช่นนี้ ฉันเป็นแบบเดียวกันจึงถูกต้อง เช่นนี้จึงหลงทิศผิดทางอย่างสิ้นเชิง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง ต้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ในมือหนึ่งกุมมี แบกรับหน้าที่ ทำงานให้ดี ทดแทนบุญคุณบิดามารดา ประเทศชาติและฟ้าดิน สิ่งที่มีนี้สำคัญเหลือเกิน ขณะเดียวกัน อีกมือหนึ่งต้องกุมไม่มีไว้ ปล่อยวางการยึดติด ไม่จดจำความแค้นเคืองในอดีต ปล่อยวางความทะยานอยากส่วนตัว ไม่คิดคำนวณผลได้เสีย ปล่อยวางการขบคิด ไม่คิดคำนวณผลลัพธ์ เปิดจิตให้กว้างอยู่เสมอ เมื่อตามหาไม่มีในดวงจิตพบแล้ว เราจึงป้อนพลังที่ไร้รูปเข้าสู่การดำเนินชีวิตที่มีรูป และสัมผัสกับชีวิตอันอัศจรรย์ได้ นี่คือท่าทีในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันยี่สิบแปด